ใชค่ะ Hello สวัสดีครับ Happy Friday Happy Friday ค่ะเจ้าเร่งใจจะไปทำงานนะคะทุกคนโอเควันนี้อากาศเป็น how do l i do today baby good It's a beautiful day today very sunny and cloudy perfect weather เดี๋ยววันนี้โบจะช่วยลุงเบอร์นี่กันมาแล้วค่ะพ่อบ้านบ้านปกติแกจะอยู่บ้านพ่อแม่จอแดนนะคะ แต่วันนี้แกมาแกอยู่ทุกวันที่บ้านพ่อเจรแดนพ่อแม่เจรแดนนะคะแต่วันนี้แกมาช่วยเรามุ v ของออกจากที่ที่โรงเก็บของบ้านเรานะคะโรงเก็บรถนะคะเดี๋ยวแกโบจะไปช่วยแกแกเพิ่งมาเมื่อกี้นะคะนี่นะคะเราจะย้ายของพวกนี้ค่ะสมบัติของคุณย่านะคะก่อนที่โบจะมาอยู่ที่นี่ก็คือคุณย่าอยู่บ้านหลังนี้เมื่อประมาณห้าปีที่แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะสมบัติคุณเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่แกขนไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะนี่แกขนไปแล้วส่วนหนึ่งโบไม่เคยเปิดห้องนี้ถ่ายเลยนะคะทุกคนนี่ครั้งแรกค่ะทุกคนฮันนี่ เบอร์นี่โอเบอร์นี่โอเคเบอนเคเบี่โอเคเบอร์นี่โอเเบอนี่เคเบอร์นี่โอเคเบอร์นี่โอเคเบอนคเบี่โอเเบอร์นี่โอเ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 เบอนคเบี่โอบเบอร์นี่โอนเคเนคนีี่โอบเบอร์นี่น this is my grandmother's garage Huh. oh bum, look at this hmm? uh, the safe oh wow, look at that safe ใหญ่มาก big safe Protect from the bomb <laughs> If they have a bomb we <laughs> go inside yeah okay this. That's concrete this <laughs> Wow. Very sick. And somebody locks it from the outside and you're screwed. <laughs> That's right. <laughs> but you short, another one, honey. Me, It's a small one. Oh, yeah, this one looks very old. That one's very old. Look at this. It's so old. Mm. Oh, wow. This is where my grandmother keep all her money. Mm. ดาิ <But> ้งลุกด้ครับืออกมานิสเดี๋ยวเบิงกันด้วยค่ะมีเงินเหลืออีบ่ะค่ o empty empty safe เอาเบิร์ีดีหําป้า you can open darling no I c โอ้ยอันนี้สูง wow They have a money or d i a m o n d inside. Wow. I hope so เพ well, so ื wants ahead and ่นวะเตียงตู้นี่เราทิ้งหมดเลยนะคะทุกคนโอ้แต่เสียดายนี่เนาะ แล้วทีนี้พ่อปู่แม่ย่าเด้อซื้อซื้อเฟอร์นิเจอร์บ้านหลังนี้ใหม่ก็ซื้อแบบซื้อแบบสไตล์เก่านะคะทุกคนมาของเก่าหลายเฮียนนี่คนออกเวิร์ดนี่ก็สิโล่เป็น Yeah, yeah, yeah. รถจอรแดนก็ไม่ได้ yeah, <I> ขับ <that. S 2> สัทีเด้อจอดอยู่นี่แหละเดี๋ยว <Okay. S 2> นางชอบขับคันใหญ่ <61. S 1> อันนี้ก็ <He said S 1> จอดไปนี่อ๋โอ้ย แกิถมาขนรอบที่แล้วแกก็มาขนไอเนี้ยค่ะพวกเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำค่ะแต่ก่อนเป็นสีแดงเนาะแกก็ขนไปรอบเดียวหมดเลยผมไปทิ้งไหนก็ไม่รู้แบบ โอ้ยโซฟาเด้เนี่ยดูยังดีๆยังงามเดือดเด้อเนี่ยเจ้าอี้สมัยก่อนอะสไตลงามโอ้ยอันนี้แมเมื่อวานแกไปเมื่อวานแกขนไปรถหนึ่งละว้ยอันนี้ใหญ่แห้งอันนี้จะเก็บไปดีกว่าไหม หนังสืออุ้ยกล่องนาฬิกาเต็มเลยอะไรเนี่ยโรเล็กใช่ไหมโรเล็กใช่ไหมทุกคนโอ้อันนี้กล่อ,กองเต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวแกะดูอีกที โบไม่เคยจะมาแกะอะไรดูเลยนะคะเนี่ยโอ้ยดูสิเต็ไมไปหมดเลยอ่ะมีเหลือไหมเนี่ยไ <laughs> ม่เหลือปะคะโอ้เดี๋ยวโบสินั่งแกะกันจ้ะบบเคยแกะจ้ะเคยโบเคยนั่นมะเบิง <c oughs> <c oughs> โอ้ง อโอเคค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเจอด้านเก้าโมงกว่าเลยไม่ไปทำงานเลยค่ะเดี๋ยวนางก็จะไปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโบ ดูกล่องของก่อนนะคะก่อนที่ลุงเบอร์นี่แกจะเอาไปทิ้งนะคะทุกคนวุ้ย oh, yeah. <laughs> ตูน้นี่สวยจังเลยอะเหมือนก,นกันกับที่อยู่ในบ้านเราเลยนะเนี่ย โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะโอเคค่ะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้ารบกวนกดกด subscribe กดติดตามได้ยนะคะเอาจริงๆโบไปสถานที่ที่แบบเอออยากจะถ่ายไลฟ์เหมือนกันนะคะแต่ว่ายอดคนติดตามโบยังไม่ถึงโบก็เลยยังกดไลฟ์ไม่ได้นะคะทุกคน ถ้ายังไรเราควรทุกคนค่ะกดติดตามกด subscribe กับเพีนงใดจะให้โบกับจอได้นะคะเรากำลังเริ่มทำคลิปใหม่อุ้ยอันนี้โตอันนี้โบเพิ่งเห็นนะนี่อุ้ยงามนี่จะไปทิ้งอย่างงี้ไม่รู้แกไปทิ้งหรือไปี่ก็น่าจะไปบริจากนะคะทุกคนโอ้ยอย่างดีนเนี่ยว้าวโอ้ หนาปึกหนักหนักมากเลยค่ะทุกคนว้าวอันนี้โอ่งหอะไรเนี่ยโอ้สีนี้สวยอ่ะโบ๊ทปลูกต้นไม้ดีไหมเนี่ยเออโอเคบายบายไทยแลนด์ have a great day happy friday i got to work now please subscribe thank you That, well, we the Navy. โอ๊ยมันจะมีไม่ <we are S 2> ข้างเดี๋ยวโบจะลูนว่าโบจะนั่งแกะดูไม่เคยมาดูเหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ย